หมอตรวจออกมาแล้วจ้าพี่น้อง หมอตรวจออกมาแล้ว ไปพ้อหมอคนแรก หมอคนแรกก็เป็นตาฮักตาฮักพี่น้อง พอเฮ็ดให้ผู้เฒ่ากระชุ่มกระชวยอยู่จ้า ธรรมดาลาวบ่มักกล้องจ้าพี่น้อง <laughs> ลาวบ่มักกล้อง ลาวย้านคนฮู้ว่าลาวมีเมียผู้ฮ้าย <laughs> จ้า จ้า โอเคจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเล็กกลับมาอัปเดตอีกเทื่อนึงเนาะจ้า ฝนตกตลอดทางเลยจ้าพี่น้องจ้า
สวัสดีครับ
Yes, สวัสดีครับ
ครับผม
That's very good, my love. Thank you. ขอบคุณค่ะ จ้า โอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเล็กมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะจ้า ว่าสิเป็นจั่งใดจ้า ก็หวังว่าคงสิบ่เป็นอิหยังหลายดอกจ้าพี่น้อง จ้า โอเคค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่จ้า ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วจ้ะพี่น้อง ออกจากโรงพยาบาลแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา <laughs> 3 โมงแล้วจ้ะพี่น้อง เป็นเวลา 3 โมงแล้วกะเข้าห้องนั่นเข้าห้องนี่จ้ะ แล้วก็ได้ตรวจเลือดนำจ้ะพี่น้อง ได้ตรวจเลือดแล้วก็เดี๋ยวผลสิออกมา แต่ผลออกมาไอ้ครั้งแรกก็บ่เป็นหยังจ้ะ บ่มีอิหยัง บ่มีผลข้างเคียงจ้ะพี่น้องจ้ะ แต่ว่าเพิ่นสิส่งอีก ไปอีกหม่องหนึ่งจ้ะพี่น้อง ไอ้ผลตรวจเลือดเฮานะจ้ะ แต่ว่ามันสิมีตรวจสองเทื่อจ้ะพี่น้อง ตรวจสองหม่อง แต่ว่าเพิ่นสิส่งไปตรวจอีกหม่องหนึ่ง เดี๋ยวกะเพิ่นกะสิ น่าสิส่งอีหยังมาบอกจ้ะ ที่ว่าเป็นคล้ายๆว่าจดหมายเนาะจ้ะ ว่ามาบอกผลตรวจเลือดของเฮาอีกรอบหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ นั่งถ่าพ่อใหญ่จ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่ลาวไปหาซื้อไอ้แนวเครื่องดื่มลาวจักหน่อยจ้ะ <laughs> เพราะว่าลาวบ่ได้ไปเฮ็ดงานจ้ะ หลายมื้อลาวบ่ได้ไปเฮ็ดงาน ลาวกะเลยไปหาซื้อนิดๆหน่อยๆ พอแก้เมื่อยลาวเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เล็กก็เลยนั่งถ่าพ่อใหญ่อยู่ในรถ บ่ย่างไปนำเพิ่นจ้ะพี่น้อง ปวดขา เดี๋ยวเล็กสิย่างลงไปนี่สิพาไปเบิ่งอยู่หม่องสะพานพี่น้อง หม่องสะพานงามๆจ้ะ เพราะว่าเขาเจ้าเริ่ม ในเมืองนี่เพิ่นเริ่มตกแต่งไฟนะจ๊ะพี่น้อง ไฟระยิบระยับจ้ะ เล็กสิพาไปเบิ่ง แต่ฝนตกจ้ะพี่น้อง ฝนตก เดี๋ยวใส่หมวก เอาเสื้อนี่คลุมหัวเอา เดี๋ยวเล็กสิไปถ่ายอยู่แถวๆนั้นมาให้เบิ่งจ้ะ ย่าง บ่ได้ย่างไกลดอกพี่น้องจ้ะ โอเคค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งทางนอกกันเฮาจ้ะ เดี๋ยวเล็กพาไปเบิ่ง อุ้ย ฝนตกแฮงพี่น้องจ้า จ้าพี่น้อง อันนี้อยู่ในเมืองที่เล็กอยู่จ้าพี่น้องจ้า อยู่ในเมืองที่เล็กอยู่ ดอกไม้ก็งามแล้ว เทวดาไปซื้อกับข้าวจ้าพี่น้อง <laughs> จอดอีกหม่องแล้วจ้า เพราะว่ากับข้าวเบิดตู้แล้วจ้า <laughs> เล็กก็นั่งอยู่รถคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง ค่ะจ้าพี่น้อง เล็ก ระหว่างที่พ่อใหญ่ไปซื้อกับข้าวเนาะจ้าพี่น้อง เล็กก็มาอัปเดตจ้าพี่น้อง เปิดไฟในรถจ้าพี่น้อง เล็กมาอัปเดตเรื่องนี้ให้พี่ๆน้องๆเฮาฟังเนาะจ้า ไปหาหมอมาแล้ว แล้วก็ไปหาหมอ หมอสองคนจ้าพี่น้อง ไปหาหมอผู้แรก หมอเด็กน้อย เป็นตาฮัก ตาฮักพี่น้อง เฮ็ดให้ผู้เฒ่าจั่งเฮานี่กระชุ่มกระชวยได้อยู่ <laughs> จ้า โอเคจ้าพี่น้อง อาการกะบ่เป็นหยังหลายจ้าพี่น้อง บ่เป็นหยังหลาย แต่ว่าเพิ่นกะให้พักผ่อนขา แต่ว่าเฮาก็บ่ต้องไปเฮ็ดงานหนักจ้าพี่น้อง แล้วก็บ่ต้องไปยกของหนักช่วงนี้จ้า แล้วก็เพิ่นก็มาตรวจขาจ้า ผู้บ่าวหมอน้อยละจ้า หมอน้อย หมอน้อย ผู้บ่าวน้อยก็มาตรวจขา ให้นอนลง แล้วก็มาตรวจ มาเช็คกระดูกข้อเข่าขาเฮาน่ะจ้าพี่น้อง ละบาดนี้ก็เพิ่นก็อันนี้ไป <laughs> เขาเจ้าย่างมาจ้า ย่างมา พ่อใหญ่ไปซื้อของอยู่ในห้างจ้าพี่น้อง ในห้างไปซื้อของ เพิ่นอยากกินกับข้าวไทยจ้าพี่น้อง แล้วก็เพิ่นไปตรวจ บาดนี้หมอใหญ่ก็เลยมาเช็คอีก ดับเบิลเช็คอีกรอบนึงจ้ะ หมอใหญ่ก็บอกว่าสิเอ็กซเรย์บ่ว่าซั่น เล็กก็เลยบอกว่า ถ้าว่ามันบ่เป็นหยังหลาย เล็กก็บ่อยากเอ็กซเรย์เนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นก็ว่ามันบ่เป็นหยังหลายดอก แต่ว่ามันสิเกิดอาการที่แบบว่า ผลก็คือแบบว่าต้องไปยกอิหยังหนัก แล้วก็ไปเฮ็ดอิหยังหนักจ้ะ ประมาณนี้ แล้วก็เฮ็ดให้คล้ายๆว่าไอ้กระดูกเข่าเฮาน่ะ หัวเข่าเฮาน่ะ คล้ายๆว่ามันได้รับ คล้ายๆว่ามันหนักนะจ๊ะพี่น้อง หรือว่าสิเป็นกับที่เฮาอ้วนหรือเปล่า <laughs> จ้ะ ประมาณนี้นะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ว่ามันบ่มีหยังน่าอันตรายดอกจ้ะพี่น้อง ก็ให้ออกกำลังกาย แล้วก็ยกขาขึ้นเวลานอนจ้ะพี่น้อง แล้วก็ เพิ่นก็บอกให้พ่อใหญ่ไปซื้อครีมนวดจ้ะ ซื้อครีมนวดแล้วก็ซื้อยานะจ้ะพี่น้อง แล้วก็พยายาม แล้วก็ออกกำลังกาย คล้ายๆเฮ็ดยับขึ้นยับลงดูๆ พยายามนะจ้ะพี่น้อง คล้ายๆว่าถ้าแม่นบ้านเฮาก็ อิหยังก็ถ้าเป็นอัมพาตก็คล้ายๆว่าเฮ็ดอิหยังก็ฮึ จ้ะพี่น้อง จ้ะ คล้ายๆว่าออกกำลังกายล่ะจ้ะพี่น้อง นั่นน่ะ แค่นี้ก็บ่รู้เรื่องจ้ะพี่น้อง ให้เฮาพยายามขยับขา ขยับขาหลายๆ เขาเจ้าย่างไปห้างหลายๆคน เขาเจ้าก็สิงงอยู่ว่า เออ อีนางนี่เฮ็ดอีหยังในรถเนาะ ว่าซั่น <laughs> จ้ะ เล็กก็เลยมาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆเฮาฟังเนาะจ้ะว่าบ่เป็นหยังจ้ะพี่น้อง บ่เป็นหยัง เล็กก็ขอบคุณหลายๆ ทุกกำลังแรงใจที่ให้เล็กมา แล้วก็ทุกความห่วงใยเนาะจ้ะพี่น้องจ้า อาจสิมืดๆจักหน่อยจ้ะพี่น้อง เล็กเว้าอยู่ในรถจ้ะพี่น้อง เว้าอยู่ในรถในช่วงเวลาที่พ่อใหญ่ไปซื้อกับข้าว มื้อนี้เล็กสิเฮ็ดกับข้าวไทยให้พ่อใหญ่กิน พ่อใหญ่ลาวว่าลาวอยากกินจ้ะพี่น้อง ลาวอยากกินกับข้าวไทย ดนแล้วลาวบ่ได้กินนะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าลาวก็เฮ็ดงาน เล็กก็อยู่บ้าน เวลาลาวกลับมาก็หาลางเทื่อก็ 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม ลาวก็กินมาจากทางนอกจ้ะพี่น้อง บาดนี้ลาวบ่ได้ไปเฮ็ดงานจ้ะพี่น้อง ลาวก็เลยว่าที่รักว่าซั่น เฮ็ดกับข้าวไทยให้กินแหน่ว่าซั่นจ้ะพี่น้อง ลาวไปหา ตอนนี้ลาวก็กำลังไปตามล่าหาบักพริกอยู่พี่น้อง <laughs> ตามล่าหาบักพริก บ่ฮู้ว่าสิได้บักพริกบ่จ้ะพี่น้อง อยู่บ้านบักพริกหน่วยเบิดแล้ว มีแต่บักพริกผงจ้ะ บักพริกผงหลายโพดพี่น้องจ้า บาดนี้ลาวก็เลยโทรมาบางหันนี่ที่ว่าตัดสายไป เล็กกำลังเฮ็ดวิดีโออยู่ ลาวโทรมา คุณ ว่าซั่น ผมหาบักพริกบ่พ้อว่าซั่น เพิ่นกำลังย่างไปถามสตาฟอยู่ในห้างอยู่จ้ะ ว่ามีบักพริกอีกบ่จ้ะพี่น้อง เพราะว่าพ่อใหญ่ลาวกินบักพริกได้ ลาวกินเผ็ดคือจั่งเล็กล่ะจ้ะ แต่ว่าถามว่ากินเผ็ด ลาวก็บ่กินเผ็ดถึงกับเฮากินนะจ้ะพี่น้อง โอเคจ้ะพี่น้อง เล็กขอบคุณหลายๆ ทุกกำลังแรงใจจ้า ทุกกำลังแรงใจที่ให้เล็กมา แล้วก็เล็กก็ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณหลายๆ ทุกกำลังแรงใจเนาะจ้าพี่น้องจ้า เล็กบ่เป็นหยังแล้วจ้า มาอัปเดตมื้อนี้ก็เล็กมาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆเฮาฟังเนาะจ้าเนาะ จ้า โอเคจ้าพี่น้อง จั่งใดก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวกลับบ้าน เดี๋ยวบ่แน่เล็กอาจสิเฮ็ดคลิปเฮ็ดกับข้าวมาให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้อง แต่คลิปนี้อาจสิยาวแล้ว เล็กก็เก็บภาพมาตั้งแต่ออกจากบ้าน แล้วก็ไปจอดอยู่หม่องหนึ่ง มาหม่องหนึ่งจ้ะ แล้วก็ถ้าสมมุติเฮ็ดคลิปยาวหลาย เดี๋ยวพี่น้องสิรำคาญเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเล็กสิจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้อง โอเคจ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้องจ้า บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย จ้าพี่น้อง <laughs> นี่ละจ้าไปเจาะเลือดมาจ้าพี่น้องเจาะเลือดเพิ่นเจาะเอาทางนี้ตอนแรกนึกว่าสิเจาะทางนิ้วจ้า แต่ว่าเพิ่นเจาะวันนี้จ้าพี่น้อง จ้าบ่ตายแล้วจ้าพี่น้องจ้า <laughs>